ถ้าพูดถึงคู่ ship ในตำนาน blackpink ก็คงจะหนีไม่พ้นเจนลิซ่าอย่างแน่นอน เพราะเธอคือคู่จิ้นที่เหล่า shipper ที่มีโมเมนต์ให้ดูแบบไม่ขาดตา บางโมเมนต์ก็อิน บางโมเมนต์ก็อีหยังวะซะเหลือเกิน <laughs> เอาจริงๆพวกเธอสนิทสนมกันเหมือนครอบครัวเดียวกันครับจนมาทำให้สิ่งที่เห็นตามวิดีโอต่างๆ มันดูเหมือนกับว่าเป็นชีวิตจริงแบบพี่น้องที่มากกว่าคำว่าไอดอลนั่นก็เพราะว่าไอดอลส่วนใหญ่จะไม่สนิทสนมกันขนาดนี้เหมือน blackpink นั่นเอง และคลิปนี้ครับผมจะพาไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเธอกันครับว่าโมเมนต์ไหนบ้างที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ ถ้าพร้อมแล้วไปความแตกต่างที่เหมือนกันทั้งคู่หอบเสื้อผ้าขึ้นเครื่องบิน บินมาหาความฝันในเกาหลีใต้เหมือนกันเพื่อหวังว่าจะได้เป็นนักร้องเคป๊อปเจนนี่สาวสวยเมืองโซลที่มีไลฟ์สไตล์เลิศเลอหรูหราจนใครหลายๆคนอิจฉา จนได้ฉายาว่า Human Chanel มาครอบครอง พอเดบิวต์มาปุบปับก็ดูเหมือนว่าค่ายนั้นจะดันให้เด่นทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมและผลงานเพลง จะมีใครหลายคนสงสัยว่าแม่ของเธอนั้นเป็นหุ้นส่วนของ วาย จี ละแม่ <laughs> ก็มีคนหนึ่งครับที่มาจาก เอ อี ซี แดนประแดกที่บินมาตามความฝันเมื่อวัยเยาว์พอเดบิวต์ปุ๊บก็มีมรสุมหนักหน่วงทันที ทั้งเรื่องการแต่งตัวที่ใส่ซ้ำไปซ้ำมา จนต้องฝากถามสไตลิสต์ว่าทั้งบริษัทมันมีกางเกงไม่กี่ตัวให้ลิซ่าใส่แล้วหรือไงคะนี่มันเสื้อผ้าของคนปกติเขาใส่กันเหรอทำไมลำเอียงเบอร์นี้ หาชุดดีๆใส่ให้ลูกฉันเทหืมนี่เธอเกลียดลูกฉันขนาดนั้นเลยเหรอฮะแต่พอมารู้ว่าจริงๆแล้ว blackpink กับสไตลิสต์นั้นคุยกันมาก่อนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก็เลยอ้าวแล้วทำไมไม่บอกปล่อยให้ด่าตั้งโดนทำไมพาม <laughs>
เท่าไหร่
아, 이거, 이거.
เท่าเท่าเท่าไหร่คะ
สายเปย์และแบ่งปันเจนนี่บ้านรวยครับแต่พ่อแม่สอนให้เธอนั้นเป็นเด็กมัธยัสถ์ช่วงที่ไปเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์นั้นว่ากันว่าเธอได้เงินค่าขนมอาทิตย์ละห้าดอลลาร์เท่านั้นและเธอก็เคยแขนหักเพราะว่ากลัวของกินหกมาแล้วพอโตมาครับก็เลยได้นิสัยมัธยัสถ์ติดมาด้วยดังนั้นจะเห็นได้ว่าเธอนั้นชอบอ้อนลิซ่าให้ลิซ่าซื้อของให้ไม่ว่าจะตอนอยู่ไทยหรืออยู่ที่ไหนๆก็ตามเธอก็จะอ้อนลิซ่าให้ซื้อของเหล่านั้นให้แล้วถามกลับไปว่าลิซ่าซื้อให้ไหมแม่ลิซ่าสายเปย์ใครๆก็รู้ <laughs>
No, I'm so sorry.
그래서 사준대요. 감동.
ไม่มีตังค่ะ
นอกจากลิซ่าจะใจป๋ากับเพื่อนๆในวงแล้วนะครับเจนนี่ก็รู้ว่าน้องนั้นชอบอะไรด้วยเช่นกันโดยมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับตอนที่ให้ทายของเพื่อจับรางวัลแล้วเจนนี่เผอิญว่าไปหยิบของรางวัลมาเป็นช็อกโกแลตซึ่งมันเป็นของโปรดของลิซ่าพร้อมกับบอกว่านี่คือสิ่งที่ลิซ่าชอบเจนนี่เลยไม่เอาครับเพราะว่าเธอรักน้องเธอให้ช็อกโกแลตกล่องนั้นกับลิซ่าไปเลยและลิซ่าก็ไม่ปฏิเสธด้วยหน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็ไม่ต้องคิดเอานะฮะ <laughs>
리어였대요.
이거?
응.
들었다.
뭘까? 너무 궁금해.
리사가 골라줬어. 돈이요? 아, 초콜릿. 너한, 너에게 줄게.
진짜요?
어, 너 초콜릿 좋아하잖아.
감사합니다.
기부.
สายอ้อน ถ้าพูดถึงสายอ้อนเจนนี่กับลิซ่าแล้วทั้งคู่คือคู่หนึ่งที่ดูแลฟินมากถึงมากที่สุดครับ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะเดบิวต์มาเป็น girl crush แต่ชีวิตจริงกลับเป็นสายอ้อนที่น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆ อย่างคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นคลิปฉลองครบรอบ สี่ ปี blackpink ช่วงที่ว่าเล่นเกมกันเพื่อเลือกคอสเพลย์จากหนังเรื่อง Frozen เจนนี่อยากได้เอลซ่าและก็ลิซ่าก็อยากได้เอลซ่าหรือไม่ก็แอนนาเช่นกัน แล้วก็สรุปว่าลิซ่าได้โอลาฟครับ ส่วนเจนนี่ได้คริสตอฟ เจนนี่ผิดหวังแรงมากครับคุณผู้ชมครับ ทั้งสีหน้าท่าทางแววตาออกเบิร์ดเลยลิซ่าก็เลยเอาโอลาฟไปอ่อยพี่เจนนี่ เพราะว่าอยากให้พี่เจนนี่นั้นยิ้มได้ แล้วคุณผู้ชมดูเจนนี่อ้อนลิซ่าสิครับคุณผู้ชม น่ารักมากจริงๆ <laughs>
언니 올라프 하고 싶어요, 혹시?
어. 나 너무 하고 싶어, 리사야. 언니가 뭘 하면 될까? 리사야, 리사야. 리사야, 언니랑 이거 한 번만 해줘. 미션이다, 미션. 완전 미션이다. 이건 뭐야, 리사야? 이건 뭐야, 리사야? 이건 뭐야? 뭐야? 이건 뭐야, 리사야? 뭐야, 뭐, 뭐야?
โลกเอียง เจนนี่หากว่าอยู่ข้างนอกหรือว่าอยู่กับใครก็แล้วแต่เธอจะวางตัวเป็น แต่ว่าอยู่ใกล้กับลิซ่าทีไรแกนโลกของเธอนั้นก็จะเอียงทันที เมืองที่ว่าร้อนที่สุดอย่างไทยแลนด์ก็จะดูหนาวเหน็บอย่างกับว่าอยู่ขั้วโลกเหนือ จนต้องเอาตัวเองเนี่ยไปหาความอบอุ่นจากลิซ่าทุกทีไปที่มีโอกาส แล้วลิซ่าก็เช่นกันครับ แกนโลกเธอก็มักจะเอียงบ่อยครั้ง เมื่อเธออยู่กับเจนี่ บางทีก็อยู่กันคนละที่ แต่ก็แกนโลกทั้งคู่นั้นก็เอียงมาหากันจนได้วะซ่าน <laughs> แล้วก็หมับหมับหมับละแม่ <laughs>
일단 이 언니는 처음 우리 팀 중에 처음 봤던 언니이고 그리고 항상 이렇게 저 옆에서 뭐 힘든 거나 뭐 가르쳐 줄 때도 엄청.
สายแกล้งครับ ถ้าพูดถึงสายแกล้งใน blackpink ก็คงจะมีใครไม่เกินเบอร์ลิซ่าอย่างแน่นอน เพราะเธอนั้นได้รับฉายาคนชอบแกล้งจากพี่ๆในวงมาแล้ว ตอนที่ blackpink มาไทยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในร้านอาหาร เจนนี่อยากรู้ว่าคำว่าหิว ภาษาไทยพูดว่าอย่างไร ลิซ่าบอกว่าหิว และเจนนี่บอกว่าอยากได้แบบน่ารักน่ารัก ลิซ่าก็เลยแกล้งเจนนี่ครับ แล้วก็หัวเราะชอบใจจนสำลักหัวเราะไปเลยจ้า
배고파 뭐야?
หิว หิว
히우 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 뭐야? 귀여운 척이야?
이렇게
네.
เจนนี่หิว 이렇 게
어 뭐야?
이렇 게
어 뭐야? 어떡해?
빨리
뭐? 뭐? 뭐
또 나야. 미안한데.
야, 아니야, 이상한. 뭐라고? 다시 해봐. 어, 뭐야?
어,
귀여워, 귀여워.
นอกจากนั้นแล้วยังไม่พอนะครับไหนๆก็แกล้งแล้วเอาให้มันสุดไปเลยลิซ่าบอกว่าให้เจนนี่นั้นหั่นอาหารให้เจนนี่ เจนนี่รู้ไหมเจนนี่รู้ว่าโดนน้องแกล้งอีกแล้ว แต่ถามว่าทำให้ไหมก็ทำให้ครับ เพราะเธอก็รักของเธอนี่นะ
진짜 죄송한데요. 저 그거 조금만 잘라주세요.
어, 달라는 줄 알았는데 조금만.
นอกจากนี้แล้วนะครับวิดีโอที่เจนนี่นะถูกลากลงจากเตียงก็เรียกเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มได้ตลอดกาลเช่นกันแกล้งใครแกล้งได้แต่แกล้งเจนนี่ลิซ่าจัดหนักจัดเต็มชั่วโมงนี้เจลิส is real ต้องขึ้นเรือแล้วล่ะค่ะ
뭘 보고 있는 거야? 내 발로 갈래. 무서워.
แล้วมาดูพี่เจนนี่แกล้งลิซ่ากันบ้างดีกว่าครับ ว่าจะแสบพอกันไหม ใน Blackpink House Spoiler นะครับเจนนี่ได้ให้ลิซ่าเต้นอ้อนพนักงาน เพื่อขอส่วนลด แล้วดูเจนนี่สอนน้องครับ
오빠 이렇게 빨리 빨리.
แม่ดีๆทางนั้น
아니, 노 래 키 고 주목 시 킨 다 음.
아니 저 기 보고 이 렇 게 오빠 이렇게 빨리 빨리 빨리.
아, 지금 너무 불.
시 오빠 쫓아주세요.
สายอวย ทั้งเจนนี่และลิซ่าทั้งคู่นั้นมี charisma ที่แรงมาก เมื่อแสดงอยู่บนเวที เจนนี่ก็ดูเป็นนางพญา charisma ของเธอที่มาจากสีหน้าและแววตานั้นแรงมากเมื่ออยู่บนเวที ส่วนลิซ่าก็ดูเป็น The Queen of Dance ที่ทุกอย่างนั้นพริ้วไหว และก็ว่าท่าเต้นทุกอย่างเหล่านั้นนั้นง่ายดายสำหรับเธอ แต่ยากมากสำหรับเรา <laughs> ถึงและถึงแม้ว่าทั้งคู่ charisma นั้นจะแรงทะลุจอขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ไหวจะอวยกันแบบขิงซึ่งกันและกันแบบสุดๆเลย เจนนี่บอกว่าลิซ่าเต้นเก่งมากถ้าเต้นต่างๆนานาลิซ่าดูได้ครั้งเดียวแล้วจำได้เลย พูดง่ายๆก็คือใครไม่อวยเจนนี่อวย มีปัญหาบทสู <laughs> ส่วนน้องลิซ่านั้นก็อวยเจนนี่กลับเช่นกันว่าเจนนี่นั้นเต้นเซ็กซี่มากพี่เจนนี่นั้นทำให้ลิซ่าหัวใจเต้นแรงจุกตักจุกตักจุกตักทุกครั้งที่มองกับแม่และแม่สวยเบอร์นั้นไปไข่ก็หวั่นไหว
พี่เจนนี่เวลาอยู่บนเวทีแล้วเขาจะดูแบบ charisma แบบสุดยอดแบบดูเซ็กซี่ดูแบบเฮ้ยเท่ตัวจริงแล้วนี่เขาแบบเป็นคนน่ารักมาก
และนี่คือโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ Skinship เจนนี่กับลิซ่าเป็นสาย skinship และเล่นถึงเนื้อถึงตัวนั่นเองทั้งคู่มีโมเมนต์กอดรัดฟัดเหวี่ยงเยอะมากจริงๆเยอะจนสาย shipper ฟินข้ามชาติเลยทีเดียว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนอกจอในจอทั้งคู่ก็ชอบ skinship กันขนาดมาไทยทั้งสองคนช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด พวกเธอก็ยังกอดแขนเดินกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งโดยไม่แคร์สายตาใครเลยและด้วยที่ทั้งคู่เนี่ยนะครับ skinship กันแรงมากทั้งคู่เนี่ยนะครับก็เลยมีวิดีโอวิดีโอนึงที่แฟนคลับเห็นแล้วว่าทั้งคู่นั้นงอนกันหรือเปล่าอารมณ์แบบว่างอนกันจริงๆทั้งคู่ไม่คุยกันไม่ยิ้มไม่หือไม่อือแฟนคลับสาย shipper ก็พากันคิดว่าทั้งคู่นั้นงอนกันอยู่เหมือนคลิปนี้ที่ลิซ่านั้นไม่ยอมแตะตัวเจนนี่เลยแล้วก็ไม่ยอมคุยไม่หือไม่อือราวกับว่าทั้งคู่นั้นงอนกันนั่นเองอืม <laughs> และนี่คือโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ